นี่ครับ หม่องแซ่บมันเลยครับนี่ ต้องจองก่อนเลยครับ หม่องนี้แซ่บ ตับครับพี่น้อง นี่ครับ ซอยไปนำ กินไปนำครับ เดี๋ยวสิบายเข้าแล้วครับ เนื้อสันครับพี่น้องนี่ เนื้อสันงามๆ นี่ครับ งามๆ เลยเนื้อสัน อู้ ซอยลายขวางนะครับ อืม ครับพี่น้อง ลุเตาไปเลยครับ โอ้ มา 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 กินนำเดียวเด้อพี่น้องครับ มะพร้าวเข้าไป คำนี้จุใจแล้วครับพี่น้อง มา คักๆ เลยครับนี่ โอ้ แจ่วขมๆ เสิร์ฟบีลงไปบ้าง อืม